เรื่องของดวงชะตาและสีถือได้ว่าเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนใหญ่มักจะถูกจับคู่กันกับวันเกิดของเราและสีต่างๆว่าสีไหนเป็นมงคลกับคนที่เกิดวันนั้นๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข ย่าดาวมีเคล็ดลับเพิ่มพูนดวงชะตากับดวงวันเกิดในแต่ละวัน ว่าควรใช้สีไหนและควรพกพาอะไรกันบ้าง มาฝากท่านผู้ฟังนะคะ ในพอดแคสต์นี้เป็นดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์เป็นคนเด็ดเดี่ยว หนักแน่น มัธยัสถ์ทำอะไรชอบย้ำคิดย้ำทำ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฉลาด เพราะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรลึกซึ้ง และเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนมีความรับผิดชอบ ใจร้อน รักความก้าวหน้า มักคิดการใหญ่ สามารถสร้างเงินทองและธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ดี สีที่เสริมดวงด้านการงานได้แก่สีดำและสีม่วงเข้ม สีที่เสริมดวงด้านการเงินและโชคลาภได้แก่สีแดง สีฟ้า และสีน้ำเงิน สีที่เสริมดวงด้านความรักได้แก่สีดำ สีม่วง สีน้ำตาล และสีเทา สีกาลกินีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่สีเขียวอ่อนและสีเขียวสด เครื่องรางที่แนะนำควรมีพกติดตัวหรือมีติดบ้านหรือติดกระเป๋าไว้ เครื่องรางนี้ต้องเป็นลักษณะที่เป็นพญานาคราช หินนำโชคประจำวันเกิดได้แก่ เพชร เทอร์ควอยส์และหินลาบราดอไร สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สีและของมงคลต่างๆสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นี้ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะช่วยเราในทางใดทางหนึ่งก็เท่านั้น อย่าลืมที่จะต้องลงมือทำเพื่อให้ได้สมหวังตามที่ปรารถนาเอาไว้ ย่าดาวขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าท่านไม่ได้เกิดในวันเสาร์ ติดตามช่องย่าดาวไว้นะคะ ย้อนกลับไปดูในพอดแคสต์ทั้ง 7 วันได้เลยนะคะย่าดาวมีเคล็ดลับเสริมดวงการงานการเงินมาให้กับทุกๆคนจนครบทั้ง 7 วันแล้วค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังรอวันไหนอยู่นะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะย่าดาว อ่านและตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับพอดแคสต์นี้ สวัสดีและขอบคุณค่ะ